ซักในตัวแล้วกันเท่ากับมาตากไว้ค่ะ
อ๋อล้างตัว
เอากับว่าล้างมันก็ติดตุ่มลายเนาะก็ต้องล้าง
แต่ว่าไม่ได้ซักอะไรก็ล้างแล้วก็พอพรุ่งนี้เราก็ใส่ชุดเดิมนี่แหละเนาะ
เอาพอแล้วก็แก้ซักอยู่นี่ดีซักแบบน้ำร้อนๆเวลาแบบเข้าไปอาบน้ำสระผมอยู่บ้าน
อ๋อ ครับอืมอืมอืมอันนี้ก็แค่ล้างตัวเพราะเรากลับไปนอนบ้านอยู่แล้ว
เออเวลาขับรถดีค่ะคันว่าล้างค่ะ ต้องล้างนะคะ ดีหางแน่น้อยหนึ่งอยู่ไปบ้านจังสิดีหางใส่สบู่อีก
เออนะโอ้ย
บางคนก็ว่าอยากมีชีวิตเหมือนแม่หอย บางทีถ้ามามีชีวิตคือแม่หอยมันก็ลำบากเลยสิบอก
<laughs> ลำบากมาตั้งแต่เด็กเลย
แต่ เออตะกี้ตะกี้มันลำบากกว่านี้ดิอันนี้ยังว่าใครได้เก่ง
เออ ครับ
เมื่อก่อนยิ่งลำบากกว่านี้อีก
อืม
เดี๋ยวนี้มันยังใครได้ว่าเฮามาพีแพงว่า
อืม
ระหว่านข้าวเอาเนี่ย
อืม
ตะกี้อุ้ยพอแล้วนอนนาเลย สวมคนซัมมนุครัวออกมานอนนาได้จ้า
อืม
แม่ก็ประกล้าศนอนนาน้ำเรา
อืม
แม่ก็เข้าไปนอนบ้านเวลาเฮ็ดเวียกซ้ำนี่แล้วว่าท่านได้ติ่งคิงกับพูนอยู่งานนาพุ่นดำนาจะว่าดำนาจนว่า อันมาส่งข่าวอีกรอบสองแล้วก็ยังบ่ขึ้นอยู่ได้เอิ้นหากัน
อืม
จะว่าฟางขี้ตาขึ้นมา
แต่แต่เราก็มีความสุขในแบบของเราไงบางคนอาจจะ ไม่อ่าคนอ่ะ
เขาเขากันลำบากไปกว่าเขาอีกก็มีหรอก
เขาอาจจะลำบากในอีกรูปแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเออ
อันนี้คือคือชีวิตอิสระ
อืมที่อิสระ
เราจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้แต่ว่าเขาก็ต้องทำอ่ะ
คือพูดง่ายๆว่าเราลำบากแค่แค่กายแล้วไม่ลำบากใจเพราะเราเราอยู่กับ
อืม เรื่องใจเห็นไหมสบาย
เออ ใช่เรื่องใจเราไม่ได้ลำบากเลย
แต่คุณจับปากกาคุณมาเต้นเหมือนฉันไม่ได้อ่ะ
แต่บางคนอ่ะอาจจะทำงานสบายอาจจะไม่ได้ลำบากตากตากแดดตากฝนแต่อาจจะลำบากใจอย่างเงี้ย
แต่ว่าแม่แม่ลำบากก็สิแต่ว่าแม่แข็งแรงนะ
เออแข็งแรงยอมรับเลยแข็งแรง
ห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดปีแข็งแรงเต้นได้เดาได้ดำน้าได้ลกกาได้หาบกาได้
อืม หาผลไม้อีก
เออเพราะว่าเพื่อนของแม่อยู่ทางบ้านเขาเดินไม่ได้ก็มีแล้ว
เออแข็งแรงจริงไปถอดเสื้อผ้าให้ดูหน่อย <laughs> โอ้ยเนาะ นี่ เอ้ยนะครับ
เสื้อผ้าก็มีที่ตากอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลิศไป
เออ
หาเพราะว่า
ผมมานอนอยู่ตรงที่นี้
เอาสุเทียพ่อแล้วก็มานอนพี่อยู่
อืม อืม
บัดนี้แล้วห่างมันก็บ่ได้เฮ็ดอันหลายเนาะแต่เก่าน่ะดำน้าพ่อแล้วขนสัมมโนครัวมาพี่อยู่พี่เลยเด้
อืม อืม ทำอะไรอีกบ้างเนี่ย
เอาก็สิถ่ายภาพตัวเนาะ
<laughs> ถ่ายผ้า
ถ่ายผ้านะคะ ยังมาเบิ่งถ่ายภาพเลย
<laughs> โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว เราจะบล็อกอีกแก
กำลังจะกลับ
เราจะบล็อก
เอากระเซ้าถ่ายตัวเนาะ
<chuckles>